ไล่แมลงไล่หนูอยู่มาทุกตัว Daddytan
ดิฉันในฐานะผู้บริโภคอะค่ะ ต้องขอถามท่านอีกนิดนึงนะคะ ว่าแนวคิดของท่านอะ เกิดมาจากอะไรคะ ทำไมถึงมีแนวคิดว่าอยากที่จะทำผลิตภัณฑ์เนี่ยค่ะผลิตภัณฑ์พวกนี้เกี่ยวกับเรื่องของการไล่แมลงและหนูนะคะ โดยมีแนวคิดที่แบบไม่ทำร้ายสัตว์อะค่ะ จุดเริ่มต้นมันมาจากอะไรคะ
ครับ <coughs> จุดเริ่มต้นที่พัฒนาตัวนี้ขึ้นมาก็เนื่องจากว่า เรา เห็น ความจำเป็นทั้งในปัจจุบันและอนาคต นะครับว่าถ้า เราไม่มาดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อม นะครับ ชีวิตเราก็จะอยู่ลำบาก ฉะนั้น มันก็เป็นจุดประกายเริ่มต้นว่านโยบายของบริษัท เราจะเน้นเรื่องของการดูแลสิ่งแวดล้อม นะครับ และที่สำคัญก็คือเราจะช่วยเกษตรกร นะครับให้ มี ผลผลิต ได้อย่างยั่งยืน นะครับเรากำลังพัฒนา สารที่ใช้ไล่แมลงที่เป็นออร์แกนิก สามารถใช้ในสวนผักออร์แกนิกได้ นะครับแล้วก็ไม่มีสารเคมีนอกจากนี้เราก็ได้ ร่วมงานวิจัยกับ นะครับเดิมทีเนี่ยเราไปร่วมงานกับคณะอุตสาหกรรมเกษตร มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ นะครับในการพัฒนาสูตรและกระบวนการผลิต นะครับเราก็พบว่าแอลกอฮอล์ food grade นะครับสามารถทำละลายกับน้ำมันหอมระเหยของสมุนไพรพวกนี้ได้ดี นะครับแล้วก็ เมื่อก่อนเนี้ยเราใช้การหมัก นะครับ แต่ว่า ของมหาวิทยาลัยเนี่ยก็มีการทดลองใหม่ ให้เป็นการสกัดด้วยคลื่นไมโครเวฟ นะครับทำให้เราได้ปริมาณสารสกัดเพิ่มขึ้น เวลาสั้นลง นะครับ และได้มีการทดสอบ นะครับโดยคณะวิจัยอาหารและนวัตกรรม ของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ นะครับจะสกัดเอาปริมาณสารแคปไซซินจากพริก นะครับทำให้เรา พบว่าในผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยสารสำคัญก็คือสารสกัดแคปไซซินจากพริก ในปริมาณอยู่ที่ 31.20 มิลลิกรัมต่อลิตรนะครับซึ่งเป็นปริมาณที่เพียงพอที่จะ ไล่สัตว์ออกไปได้แต่ไม่เป็นอันตรายกับคน นะครับและสัตว์เลี้ยงอื่นๆนะครับนี่คือที่มาของกระบวนการในการวิจัยและพัฒนาครับ
ไล่แมลงไล่หนูอยู่มาทุกตัว Daddytan ชัวร์ปลอดภัยไม่มัว